สวัสดีครับ พบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกร สิทธิจริยาภรณ์อีกครั้งนะครับเรากำลังอยู่ในหัวข้อเพราะเหตุไรพระเจ้าจึงต้องส่งพระเยซูคริสต์เข้ามาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่ความผิดบาปแก่มนุษย์เราพูดไป2เหตุผลแล้วนะครับ 1. เพราะว่ามนุษย์มีขีดจำกัดมนุษย์ไม่สามารถสร้างเครื่องมือไปถึงสวรรค์ได้พระเจ้าทรงประทานเครื่องมือจากสวรรค์ลงมาคือการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนอย่างที่2ครับเพราะมนุษย์ทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริพระเจ้าถ้ามนุษย์จะพ้นบาปได้จะต้องมีผู้หนึ่งที่ไม่มีบาปเลยมาชดใช้พระสิริพระเจ้าซึ่งพระเยซูคริสต์มาเพื่อชดใช้ทำให้มนุษย์สามารถที่จะคืนดีและไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้าได้เมื่อเขาจากโลกนี้ไปวันนี้เราจะดูเหตุผลประการที่3ครับเพราะเหตุไรพระเจ้าจึงต้องส่งพระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกใบนี้โอ้เหตุผลนี้ง่ายๆครับเป็นตรรกศาสตร์สอดคล้องกับเหตุผลที่สมเหตุสมผลอยู่ในสมองของมนุษย์ทุกคนทั่วโลกเลยครับ หลักการตรรกศาสตร์อย่างหนึ่งพูดชัดเจนครับ พูดว่าอะไรครับ สมมุติว่าเสื้อเนี่ยมีเสื้อตรงนี้มันสกปรกฮะผมจะวาดให้ดูก็ได้นะครับ ดูภาพก็ได้ เสื้อที่สกปรกนะครับเสื้อที่สกปรกเนี่ย ผมขอถามท่านผู้ชมหน่อยครับเสื้อที่สกปรกเนี่ยสามารถทำตัวมันเองให้สะอาดได้ไหมครับ ไม่มีทาง เสื้อที่สกปรกเนี่ยมันไม่สามารถทำตัวของมันเองให้สะอาดได้ ตอนนี้ผมตั้งคำถามแล้วครับถ้าเสื้อสกปรกเนี่ยจะสะอาดได้ สิ่งที่ทำให้มันสะอาดได้ต้องมาจากในตัวมันหรือนอกตัวมัน สิ่งที่ทำให้มันสะอาดได้ต้องมาจากในตัวมันหรือนอกตัวมัน คำตอบก็คืออะไรครับ เสื้อสกปรกถ้ามันจะสะอาดได้สิ่งที่ทำให้มันสะอาดได้ต้องมาจากภายนอกตัวมันสิ่งนั้นก็คือน้ำที่สะอาด ถ้าท่านใช้น้ำที่สกปรกซักเสื้อก็สกปรกมันก็ยิ่งสกปรกครับ ท่านต้องใช้น้ำอะไรครับน้ำสะอาดซักเสื้อสกปรก ท่านถึงทำไมครับเสื้อทำไมครับถึงจะสะอาด และเมื่อน้ำสะอาดซักเสื้อสกปรกเสร็จเสื้อสกปรกก็กลายเป็นเสื้อสะอาดส่วนน้ำก็กลายเป็นน้ำอะไรครับสกปรกถูกทิ้ง ท่านผู้ชมครับท่านทราบไหม วันที่พระเยซูถูกตรึงกางเขนเนี่ย พระองค์ตรัสอยู่7ประโยคด้วยกันพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าพระเยซูเนี่ย ขณะที่อยู่บนไม้กางเขนพระองค์ตรัสอยู่7ประโยค ท่ามกลาง7ประโยคของพระเยซูที่พระองค์ทรงตรัส ท่านผู้ชมครับประโยคที่โหดร้ายที่สุดในความคิดของพระเยซูคือประโยคนี้ครับ เอลีเอลีลามาสบักธานี เป็นภาษายิวแปลว่า พระบิดาเจ้าข้าไฉนทอดทิ้งข้าพระองค์เสียถ้าแปลภาษาชาวบ้านพระเยซูพูดอยู่บนไม้กางเขนด้วยความเจ็บปวดพูดอย่างนี้ครับพ่อ ทำไมพ่อทิ้งลูก ทำไมพ่อทิ้งลูก ท่านทราบไหมทำไมถึงทิ้ง พระเยซูเป็นเหมือนน้ำสะอาด มนุษย์เราเป็นเหมือนเสื้อสกปรก พระเจ้าเนี่ยพระบิดาเนี่ย พระเจ้าผู้ทรงสร้างมนุษย์เนี่ยบริสุทธิ์สะอาด ด้วยความบริสุทธิ์เนี่ยพระองค์เนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์กับคนที่บริสุทธิ์เท่านั้น พระองค์ไม่มีความสัมพันธ์กับคนบาป ท่านผู้ชมครับขณะที่พระคริสต์มารับสภาพเป็นมนุษย์เนี่ย พระองค์เนี่ยนะครับบริสุทธิ์ อ้อมกอดพระบิดาเนี่ยไม่เคยห่างไกลจากพระบุตรเลยครับโอบกอดพระบุตรพระองค์ไม่โอบกอดพวกเราครับเพราะพวกเราเป็นคนบาป พระบิดาโอบกอดพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์แต่วันที่พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์ไม้กางเขน บาปของคุณบาปของคุณ บาปของผมบาปของคนทั่วโลก แล่นไปอยู่บนพระกายของพระคริสต์บนไม้กางเขน ทำให้พระเยซูคริสต์เป็นคนอะไรครับเป็นคนบาป ไม่ใช่บาปของพระองค์เองนะบาปของพวกเราครับ เวลานั้นพระเยซูคริสต์เป็นเหมือนน้ำสะอาดที่มาซักเสื้อสกปรกคือพวกเราทุกคน และเอาความสกปรกของเราเนี่ยไปไว้บนตัวพระองค์พระองค์เป็นเหมือนน้ำสะอาดที่ซักเสร็จก็เต็มไปด้วยสิ่งสกปรกโสโครก แต่เสื้อก็สะอาด ทำให้พระบิดาทำไมครับไม่สามารถโอบกอดพระเยซูคริสต์ได้เพราะพระเยซูคริสต์เต็มไปด้วยความบาปแต่ไม่ใช่บาปของพระองค์เป็นบาปของมนุษย์ทุกคนที่พระองค์ทรงรัก พระเยซูคริสต์ จึงพูดบอกนี้ว่าพระบิดาเจ้าข้าไฉนทอดทิ้งข้าพระองค์เสียหมายถึงว่าพระองค์เป็นเหมือนน้ำที่สะอาดเมื่อซักเสื้อสกปรกเสร็จก็ถูกทิ้งก็เพราะว่าความผิดบาปพวกเรา ผมจึง อ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ผมลึกซึ้งมากครับ2 โครินธ์บทที่5ข้อ21พระบิดา ทำให้พระบุตรผู้ไม่มีบาปให้กลายเป็นคนบาปเพราะเห็นแก่มนุษย์ที่พระองค์ทรงรัก ท่านผู้ชมครับพระเยซูคริสต์มาในโลกนี้เป็นเหมือนน้ำสะอาดมาซักเรา ให้สะอาด และพระองค์ก็กลายเป็นสิ่งสกปรกที่ถูกทิ้ง พระบิดาไม่สามารถโอบกอดพระเยซูคริสต์ได้อีกเพราะพระเยซูคริสต์เต็มไปด้วยความผิดบาป แต่อ้อมกอดพระบิดาเนี่ยว่างไม่ได้ครับ พระองค์จะต้องมีความสัมพันธ์กับคนที่บริสุทธิ์ผมถามท่านผู้ชมครับถ้าเช่นนั้นพระบิดาพระเจ้าทรงสร้างโลกไม่โอบกอดพระบุตรและพระบุตรเต็มไปด้วยความบาปพระองค์หันมาโอบกอดใครแทนครับ พระองค์หันมาโอบกอด คนเหล่านั้น ที่ถ่อมใจยอมรับเป็นคนบาป ทุกคนที่ถ่อมใจยอมรับเป็นคนบาปสารภาพความผิดบาป พระเจ้าจะเอาบาปของเขา วางไว้บนพระกายของพระคริสต์ เมื่อเป็นเช่นนั้นเขาจะไม่มีบาปอีกต่อไปเพราะบาปเขาพระเยซูคริสต์รับแบกบาปแทนแล้ว และเมื่อเป็นเช่นนั้นเมื่อวันหนึ่ง เขาจากโลกนี้ไป เขาไม่ต้องไปอยู่ที่บึงไฟนรกครับแต่ได้อยู่สวรรค์เป็นนิจกับพระเจ้าผู้ทรงสร้างเขา บัดนี้อ้อมกอดพระบิดานะครับพร้อมจะโอบกอดท่าน ขอเพียงแต่ท่านสารภาพความผิดบาปบาปของท่านจะอยู่บนพระกายพระคริสต์พระเยซูคริสต์มาเพื่อสิ่งนี้มารับแบกบาปแทนท่านท่านจะช้าอยู่อะไรครับรีบเปิดใจสารภาพบาป รับอ้อมกอดจากพระบิดาผู้ทรงสร้างท่านนะครับ นี่คือเหตุผลประการที่3ที่ทำให้เราเห็นว่าทำไมพระเจ้าต้องส่งพระคริสต์เข้ามาในโลกใบนี้เพราะว่ามนุษย์ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองให้พ้นจากบาปเองได้มนุษย์เป็นเหมือนเสื้อสกปรกแต่พระเยซูคริสต์ เป็นเหมือนน้ำสะอาดเข้ามาชำระล้างให้เราสะอาดและเมื่อพระองค์ล้างเสร็จพระองค์เป็นเหมือนน้ำสกปรกแล้วครับถูกทิ้งแต่เรากลับสะอาดได้รับการยอมรับจากพระเจ้านั่นก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคนคนนั้นจะเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์หรือเปล่า ส่วนเหตุผลประการสุดท้ายครับประการที่4ครั้งหน้าเรามาฟังด้วยกัน อย่าลืมติดตามชมรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกร สิทธิจริยาภรณ์อีกครั้งนะครับครั้งสุดท้ายเหตุผลนี้ผมว่าสำคัญที่สุดเลยครับ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ